วกเองสิใส่หมวกสิ จ๊ะเอ๋ดิ เอ๋ปะ เอ๋เอ๋มันอยู่ไหน <laughs> เอ๋ใส่หมวกสิไม่กัดใส่หมวกเลย ใส่หมวกเลย ใส่ดิเอ๋ <laughs> วันอยู่ไหน วันเอ๋ปะ วันอยู่ไหน ดูทำปากดูทำปากดูปาก ปากเป็นอะไรฮะถ้าอย่างเงี้ยปากเป็นอะไร เฮ้ยปากเป็นอะไร ปากเป็นอะไร ฮะ ต้องจือปาก เอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปดิ จุ๊บเอ้ยจุ๊บสาวจุ๊บสาวหน่อย จุ๊บสาวหน่อยนะ หนุยจุ๊บสาว จุ๊บสาวไง อันนี้ จุ๊บสาว อันนี้จุ๊บสาวเหรอ เมื่อวานไปดูปลามาปะ ปลาเยอะเลยใช่ไหม ไม่ใช่ที่บ้านตาต้อมสิลูกที่เรา